ครูคะมีคนสอนกฎแรงดึงดูดบอกว่าให้คิดถึงสิ่งที่ต้องการทุกๆชั่วโมง วันหนึ่งมีแปดชั่วโมง ก็จะยิ่งทำให้ดึงดูดให้เร็วขึ้น ก็ไม่เข้าใจเลยจริงๆค่ะว่าควรจะคิดถึงบ่อยๆ หรือไม่ควรคิดถึงมันคะ เพราะการที่เราคิดถึงบ่อยๆ แปลว่าเรายึดติดใช่ไหมคะ ในขั้นตอนของการ manifest มีสามขั้นตอน หนึ่ง ตั้งเป้าหมาย สอง มีภาพจินตนาการและความรู้สึก สิ่งที่ถามเข้ามาก็คืออยู่ในขั้นตอนที่สองใช่ไหม มีภาพจินตนาการและบวกความรู้สึกดี การที่เราทำบ่อยๆ แล้วเรารู้สึกดี มันจะยิ่งเป็นพลังในการดึงดูดให้เร็วขึ้น ครูที่สอนว่าถ้าเราทำบ่อยๆ ก็จะดึงดูดทำให้เกิดเร็วขึ้น แต่ว่าจากที่ครูฟังคำถามที่ถามเข้ามา น่าจะเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งศึกษาเรื่องกฎแรงดึงดูด ในตอนที่เราคิดถึงบ่อยๆ เราจะต้องรู้สึกดีด้วย งั้นครูถามกลับว่า ตอนที่เราคิดถึงบ่อยๆ เนี่ย เรารู้สึกดีไหม คนที่เขา manifest เสกสร้างแล้วได้เร็ว เขารู้สึกดี เขาอิน ครูกำลังจะบอกว่ากฎแห่งการปล่อยวาง เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการเสก การปล่อยวางในที่นี้ไม่ได้แปลว่าให้คุณละเลิกในเป้าหมายสิ่งที่คุณต้องการ แต่ให้ปล่อยวางในผลลัพธ์ ไม่คาดหวังในผลลัพธ์ ไม่ไปคอยเฝ้ามอง เฝ้าดูว่า เอ๊ะมาหรือยัง ถ้าเป็นอาจารย์บัณฑิตอาจารย์จะบอกว่า ถ้าใครมีคำถามว่า มาหรือยัง แปลว่าคุณไม่ได้แล้ว เพราะว่าคุณไม่ได้มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน การที่เราคิดถึงสิ่งที่ต้องการบ่อยๆ และรู้สึกดี จะทำให้เกิดผลลัพธ์อันนั้น แต่ในตอนที่เราไม่ manifest ตอนที่คุณอยู่ในช่วงทำงานปกติ คุณก็ต้องรู้สึกอารมณ์ดีตลอด เพราะมันจะดึงดูดสิ่งที่คุณคิดให้เข้ามาเร็วขึ้น ไม่ใช่ว่าเราอารมณ์ดีเฉพาะตอนที่เรา manifest ในโลกจินตนาการ แต่พอตอนที่อยู่ในโลกปัจจุบันอะไรอะไรก็ไม่ดีไปหมด เพราะเรากำลังเล่นกับเรื่องพลังงาน ที่เราปล่อยวางในที่เนี้ยหมายถึงไม่คาดหวังกับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น เราจะไม่คาดหวังกับผลลัพธ์ และไม่ต้องรู้ด้วยว่ามันจะมายังไง เพราะคุณจะไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะมายังไง ที่ครูเขาสอนให้ดึงดูดทุกชั่วโมง ถ้าเราทำแล้วเรารู้สึกดี แฮปปี้ เราจะได้เร็ว แต่ถ้าเราทำแล้ว เฮ้อ คิ้วขมวด ขมวดคิ้ว นึกภาพออกมา ลุกอย่างนี้เข้าบ้านอย่างนี้ ขมวดคิ้วเลย อันนั้นไม่ถูกแล้วนะ อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงเลยนะว่าขั้นตอนที่คุณทำอ่ะมันถูกไหม บางคนแค่จะคิดภาพว่า บ้านหลังใหญ่เข้าไปแอร์เย็นเฉียบคิ้วขมวดขึ้นมาทันที แบบนี้ ไม่ถูกแล้วนะ เราต้องเอาที่ความรู้สึก ถามใจคุณเอง ถามใจคุณเอง เราต้องดูที่ความรู้สึกของตัวเอง วันนี้ล่าสุดครูก็ไปถามน้องที่ครูเคยสอนให้เขา manifest แล้วเขาถูกลอตเตอรี่จากเดิมตั้งแต่เกิดมาไม่เคยถูกลอตเตอรี่เลย อยู่กับครูนี่ถูกมาสามรอบแล้ว ครูไปถามเขาว่าคิดถึงตลอดไหม เขาก็บอกไม่เขาคิดครั้งเดียว ครูไม่ได้บอกว่าให้คุณคิดครั้งเดียว คุณคิดถึงบ่อยๆ ได้ตลอดเลย ตราบใดที่คุณรู้สึกดี คุณคิดได้ตลอด แต่การปล่อยวางไม่ได้บอกว่าให้ปล่อยวางกับการคิด แต่ให้ปล่อยวางจาก การคาดหวัง ในผลลัพธ์ในสิ่งที่จะเกิดขึ้น ไม่ต้องไปถามว่าจะได้เมื่อไหร่มาเมื่อไหร่ สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิด เรื่องดีทุกอย่างอยู่ใน vortex อับราฮัมฮิกส์บอกว่ามันอยู่ใน vortex เพียงแต่แค่มันจะเฉลยออกมาในเวลาที่เหมาะสมกับคุณ เพราะฉะนั้นแล้วในทุกเวลาคุณมีสติอยู่กับปัจจุบัน power of now มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน ทุกขณะปัจจุบัน ยิ่งรู้สึกมีความสุข ขอบคุณซาบซึ้งกับสิ่งที่มีอยู่ ทำไมถึงต้องขอบคุณซาบซึ้ง เพราะการขอบคุณซาบซึ้งเป็นการสร้างอารมณ์ที่ง่ายที่สุดในฝั่งของอารมณ์บวก ขอบคุณกับสิ่งของที่มีอยู่ ขอบคุณกับบ้านที่ฉันอยู่ แม้กระทั่งตอนทำความสะอาดบ้าน เรายังรู้สึกขอบคุณว่าขอบคุณนะบ้านที่เป็นที่อยู่อาศัยให้กับฉัน ฉันอยู่บ้านหลังนี้มีความสุข อบอุ่น ขอบคุณที่ดูแลฉัน กวาดบ้านไปก็ขอบคุณบ้านไป ขอบคุณจนแบบ ต่อไปนี้ดูแลเธอให้ดีนะ กับสิ่งของอะทุกอย่าง คือพลังงาน